หลังจากรอคอยมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และในวันนี้ก็เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เป็นครั้งแรก โดยในวันนี้เนี่ยวาระหลักก็หลักๆก็คือการแบ่งงาน
ครับ
ให้กับนายกแล้วก็รองนายก วันนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัวนายกเองดีกว่าว่าในการแบ่งงานวันนี้นายกรับอะไรไปบ้าง
ครับ คณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชุดที่ห้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชุดที่ห้าในรอบสองปี
ครับ
ทำงานเปลี่ยนกันเฉลี่ยห้าหกเดือนครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยนทีปรับทีนึงก็สิบกว่าตำแหน่งขึ้นไปทั้งนั้น มันก็ถือว่าเป็นการปรับใหญ่ยกเว้นถ้าปรับปรับในโควต้าพรรคร่วม อันนั้นเข้าใจว่าเป็นสัดส่วนของเขาแต่ว่าสี่ครั้งที่ผ่านมาของ ห้าครั้งเนี่ยจะสักสี่ครั้งจะเป็นของเพื่อไทยในการปรับ การปรับครม.ครั้งนี้การแบ่งงานของนายกที่ผ่านมาเนี่ยนายกก็มักจะโดนหลายฝ่ายตำหนิตำหนิว่านายกทำงานรู้เรื่องหรือเปล่าทำอะไรสำเร็จบ้างไหมทราบเรื่องนี้อย่างแท้จริงอะไรอย่างไรบ้าง ปรับครม.ครั้งนี้นายกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งอีก
อืม
ซึ่งมันก็เป็นงานที่ใหญ่แต่นายกให้เหตุผลในการไปนั่งควบเก้าอี้ตัวนี้ว่าอยากจะรู้จักกองทัพให้มากขึ้น
อืม
แต่มันก็มีหลายฝ่ายในทำเนียบเขาก็
ครับ
ค่อนข้างคัดค้านแนวคิดนี้ว่ามันจะเรื่องมันจะปัญหามันจะเข้าหานายกเยอะ
ลำลำพังปัญหาที่นายกยังเคลียร์ไม่จบอย่างจำนำข้าวเนี่ยก็หนักอยู่แล้วทำไมต้องไม่เอากลาโหมที่ดูเหมือนว่ามีทั้งเรื่องปัญหาไฟใต้
ครับ ครับ
อาจจะรวมไปถึงปัญหาโผทหารในอนาคตอีก
ตรงนั้นมันไม่มันไม่ค่อยหลายฝ่ายไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เรื่องโผทหารเรื่องการแบ่งบัญชีแต่งตั้งยกย้ายนายทหารเพราะรู้กันลึกๆว่านายกกับผบ.ทบ.คนปัจจุบันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างดี แต่ว่ามันหลายฝ่ายในทำเนียบเขามองว่าเรื่องปัญหาภาคใต้เนี่ยนายกจะตรงนี้จะรุนแรงและ
อืม
อีกไม่นานเนี่ยหากมีเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเข้ามาอีกหากผลคดีมันไม่เป็นไปตามที่หลายหลายคนคาดเนี่ยนายกจะตอบลำบาก
รับเละทีเดียว
และการแบ่งงานภายในทำเนียบรัฐบาลครั้งนี้ในการทำงานของรัฐบาลนะครับ
ครับ
นายกรับงานใหญ่มาดูหลายเรื่องเช่นสำนักปลัดสำนักนายก
อ่า
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกกปรสภาพัฒน์
อ่า
กรมประชาสัมพันธ์มันบางตัวเนี่ยเท่าที่ผมมองจากการแบ่งงานเนี่ยที่ผ่านมานายกมักจะถ้ามีรองนายกหลายท่านเนี่ยจะกระจายงานออกแต่เนี่ยหน่วยงานเหล่านี้ล้วนเป็นหัวใจของ
ครั้งนี้เรามีรองนายกเจ็ดคนด้วยกันแต่ทำไมนายกต้องต้องรวมงานหลักๆไว้ที่ตัวเองซะเยอะขนาดนี้
ครับ ใช่ครับเพราะหาดูบางบางรองนายกบางท่านดูงานแค่ไม่กี่หน่วยเอง
อ่า
แต่นายกเอาหัวใจหลักที่เป็นเสมือนการบริหารจัดการสำคัญของรัฐบาล
ครับ
มาอยู่ในมือซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าใครบางคนที่ทำงานข้างนายกเนี่ย อยากบริหารงานนี้เองหรือเปล่า จึงดึงงานเหล่านี้เข้ามาอยู่ในมือเพื่อที่ตัวเองจะได้สั่งการและอ้างชื่อของนายกว่าเป็นคำสั่งนายก
คือว่ากันจริงๆเนี่ยนายกเนี่ยคงไม่มีไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีพลังที่จะไปดูครบทุกหน่วยงานขนาดนี้ด้วยตัวเองแน่นอน
ครับ
ดังนั้น คุณสมัชชามองว่าต้องมีคนข้างหลังที่จะช่วยนายกดู
อยากจะทำงานนี้
และ แล้วอยากจะดึงเข้ามาไว้ตัวเอง
ครับ
อะไรดูเป็นเป็นหน่วยงานหลักที่น่าจะเขาจะอยากใช้มากที่สุด
หลักๆในสำนักปลัดเพื่อที่ให้แก้เพื่อให้เดินหน้าด้านกฎหมายด้านข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนานา
อ่า ครับ
กรมประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นงานเผยแพร่ภาพลักษณ์ใหม่ของรัฐบาลเพราะทราบมาว่ารัฐบาลชุดนี้ ด้านการเมืองจะเฟดลงมาการตอบโต้ทางการเมืองจะเฟดลงมาจะชี้แจงด้านเศรษฐกิจเป็นหลักๆแล้วก็จะบริหารจัดการโดยการชี้แจงผ่านกระบวนการสื่อมวลชนซึ่งแน่นอนกรมประชาสัมพันธ์เป็นสื่อของรัฐต้องทำหน้าที่นี้
อืม ซึ่งที่ผ่านมากรมกับกับรัฐบาลชุดนี้นะกรมประชาเนี่ยจะมีรัฐมนตรีดูหลายครั้งมาก
ครับ
และครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ประมาณสองสามเดือนก็ดึงออกจากมือคุณศันสนีย์มาอยู่ที่คุณนิวัฒน์ธำรง
ครับ
แล้วครั้งนี้ก็เปลี่ยนมืออีก
ก็มันเปลี่ยนบ่อยมันอาจจะเป็นเพราะว่าใครบางคนที่อยู่ข้างกายนายกอยากจะทำเองเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
ครับ ครับหลังจากนี้นะครับเราก็คงต้องมาดูกันว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย จะเป็นการหาเหาใส่หัวหรือว่าหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนายกต้องการที่จะดูแลทุกอย่างให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงครับ